สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคันคายชาแนลพี่น้อง มื้อนี้กางด่างไว้ ลองยามด่างก่อนครับ ยินดีต้อนรับทั้ง FC ใหม่ FC เก่า เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผม ว่ามันสิหมานบ่ ไปลุ้นพร้อมๆ กันครับ ไฟโรงแรมงามๆ พี่น้อง
นี่ก็ ไฟนี่อยู่ตรง โอ้
แล้ว
ปลากระมัง
ปลากระมังตัวหนึ่งครับผม ไปลุ้นไปชมนำกันเรื่อยๆ ครับ ปลากระมัง โอ้ นี่ก็กระมัง
โอ้
สองตัวแล้ว สองตัวแรกแหกหมาน ปลากา ตัวส่ำ 3 นิ้วครับผม
ปลากา ปลากา
เอาละ เริ่มสิมาเรื่อยๆ แล้วครับ ใส่ถุงตัว มับเข้าให้นั่นแหละ นี่ละ หาอยู่หากินนั่น โอ้ ปลาสร้อย อู้ ตัวงามๆ ปลากุยลามครับผม
มันเข้ามา
หาของมันเข้า นั่น
ฮูหลายฮูเก่าดิ
เออ ฮู โอ้ย มันฮูก็หลายโพดละ แต่เพิ่มมันอีกฮูหนึ่งก็บ่เป็นหยัง
หลายเส้นกว่าเก่าเนี่ย
เออ ตอนนั้นจาก 4 เส้นวะนี่ 4 เส้นก็สิเป็น 8 เส้น
นะ
<laughs> เพิ่มไปอีก 4
ไข่
โอ้ย ตัวงามอยู่เนาะ ตัวนี้งามอยู่พี่น้อง นั่นอีกตัวหนึ่ง ปลาหยัง หลุด หลุด โอ้ย ปลาตัวงามๆ เลย เห็นอยู่เด้เมื่อกี้
ปลาเดียวกันนี่แหละ
โอ้ย เสียดาย ปลาบักอย่างงามหนึ่ง หั่น แม่นบ่ แม่นบ่ตัวนี้ โอ้ย ปลาตะเพียน มาดิ้นคักแฮง นั่นละ ไปไสมันสิบ่ได้ ด่าง 4 เส้น 5 เส้นเนี่ยได้กินโพดแล้วครับ แต่ 6 เส้น 7 เส้นเนี่ย โอ้ ยากเติบอยู่ <laughs> กู้มาบางหัน ปากหนึ่ง เกือบหลุด เกือบบ่ได้มัน
ปลาขาวดำมันก็หลุดว่ะ
มันกำลังถืกเนาะ เออ นั่น กระมัง ตัวงามๆ ครับผม
ตอนแรกก็ใส่ปลาแล่นขึ้นฝั่ง
นี่ตัวหนึ่ง
สอง
อู้ สองหั่น อันนี้ปลาหมอสี
ข้างกับ
หมอสี หมอสีตัวหนึ่ง กะมังตัวหนึ่งครับผม นี่ ว้า ไปไสมัน มันสิบ่ได้ ปลาก็ได้ ลุ้นไปชมกันต่อครับผม พุ้นข้างหน้าดิ้นกระเด้วกระเด้วละพุ้น พุ้นดิ้นกระเด้วกระเด้วละพี่น้อง ปลาตะเพียน ไข่บ่คือท้องเองเต็งแท้ โอ้ ตัวงามอยู่ครับ 4 นิ้ว เกือบ 4 นิ้วครับผม
หลุด หลุด หลุด
ว้าย มันสิหลุดไปไส กุยล่ามหลุดไปแล้วตัวหนึ่ง พู้น ทางพู้นพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง มันตะเพียนน้อย โอ้ ตัวนี้ 3 นิ้ว ตัวส่ำ 3 นิ้วครับผม พอได้อยู่ครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮานี่แหละครับ ไปอยู่หม่องใดก็หากินกันแบบนี้แหละครับ ผ่าน ตะเพียนอีกแล้วครับผม 3 นิ้ว เกือบ 4 นิ้ว พอดีพองามครับผม ไปครับ ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆ พู้น สองโต สามโตอยู่พู้น ติด เฮ้ย นั่นดิ ปลากากับปลากะมังบ่ แม่น ปลากากับปลากะมัง เพิ่นมักมาคู่กันพี่น้อง ถ้าปลาอื่นเพิ่นสิเดี่ยวๆ เลย แต่ปลากากับปลากะมังนี่เพิ่นสิมาคู่กัน อีกตัวหนึ่งอยู่หม่องนี้ นี่ข้างใต้นี่ ปลากาอีก
ตาดีเท่า
กำลังพองาม 3 นิ้ว 3 นิ้วกว่าๆ 2 นิ้วครับผม
เข้าฝั่ง
ปลามันกำลังเข้าฝั่งครับ โอ้ย ขาวจุนพูนอยู่พุ้นพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย เฮ้ย ปลดปลาก่อน ปลาตะเพียนครับผม นี่อีกตัวหนึ่ง ปลาตะเพียนคือกันครับผม นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ โอ้ย บ่แม่นเดือน 12 เด้อนี่ คือฮ้อนคักฮ้อนแน่ <laughs> กลับบ่ <laughs> มันสิได้พากันลอยน้ำอ่องล่องอ่องล่อง เฮ้ย ตัวงามๆ เลยครับ โอ้ หมานแล้ว หมานแล้วพี่น้อง ตู่วาบ ตู่วาบอยู่ มาก็ได้ คนหากินกลางค่ำกลางคืน ยังสิมาหอนมาเห่าอยู่ เกือบ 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 อู้ ตัวหนึ่ง ปลากะมัง โอ้ ไซส์นี่ไซส์งามอยู่ครับ 3 นิ้ว ปลากะมัง ปลาเก้งบ้านเฮาล่ะ แต่ละพื้นที่เอิ้นบ่คือกัน
นั่น อยู่บ้านเอิ้นปลาอีแป้ง
นั่นละ
ตัวนี้
แต่ละพื้นที่มันเอิ้นบ่คือกัน โอ้ ตัวหนึ่ง
กะมังตาใหญ่
กะละมังอีกแล้ว กะละมังอีกแล้ว ปลาเก้งอีกแล้วครับผม ไปลุ้นนำกันอีกคนนี้ หม่องนี้สองพี่น้อง ปลาตะเพียนบ่ โอ้ย
กุยลามปลาหมด
ปลากุยลาม ปลากุยลามตัวนี้ อันนี้ก็ปลาขาวสร้อย
เส้นด่วนเลย อันนี้ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนหรือปลาขาวสร้อย
เพียน
ตะเพียนน้อย
นั่นบอกว่า
ส่ำ 3 นิ้ว เก็บบักหอยก่อนพี่น้อง ใส่ด่างติดบักหอย เอาเบิด บักหอยหน่วยใหญ่ๆ ชั่วโมงใดลำหัน ได้ยินเสียงดิ้นปั๊บปั๊บอยู่ มันหลุดเลยติ โอ้ นั่น โอ้ ไซส์นี่ไซส์งามครับพี่น้อง เกือบส่ำฝ่ามือครับผม
เข้าได้ไหม
เข้าได้เบิดนั่นล่ะ ฝั่งพุ้นล่ะ แม่น นั่น จาก 4 เซนก็สิเป็น
8
8 เซนละบาดนี้ อู้ โตงามอีหลีโตบางคัน
นี่บ่
อันน่ะ อุ้ย งาม
เขา
พุ้น อีกตัวหนึ่งพุ้น พี่น้อง
เขาก็ปลา
ดิ้นปึ๊ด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 พุ้น
ว่าปลากะมังมาคู่กับปลากา คือปลาขาวนกเขา
ปลาขาวนกเขากับปลาขาวอีไทยนี่
เออ
ปลาขาวอีไทย อันนี้ อู้ ปลากุยลาม บักอย่างงามเลยครับ แม่นบ่
แม่น
เอ้ย
งาม
งามงามงาม
ไปยิงได้โตเป็นโลเลยไหม เอากุยลามไหม
อยู่ไส
อยู่บ้านแพ้วพุ้น
ที่ของมันดักมาแม่นบ่ บ่ อุ้ย อุ้ย นั่น ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เอาก่อน เอาก่อนบ่ดีตัว เอาก่อนบ่ดีติ โอ้ย ตัวนี้ก็ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่คือกัน ปลาตะเพียน ใหญ่คือกันครับ โอ้ แต่ว่าตัวนั้นใหญ่กว่า
โอ้ เราใส่เนาะ
เออ ตัวนี้ก็ใหญ่คือกันครับผม แต่ว่าตัวนั้นใหญ่กว่า โอ้ย เบิ่ง
หลุด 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 หลุด
หลุดเด้ พู้นอีกตัวหนึ่ง ตะเพียนน้อย บ่น้อยดอกเด้อส่ำนี้ 3 นิ้ว 3 นิ้วก็บ่น้อยเด้พี่น้อง
นี่ นี่ก็
มีหัวก็เบิ่งให้มันสุดตัวเนาะ เฮ้ย เบิดละ ไปเบิ่งตัวใหญ่กันเมื่อกี้ครับผม ขึ้นปุ๊บอยู่ละ นี่เด้ ตัวบักใหญ่หนึ่ง สองตัวคือตัวหนึ่ง ตัวเดียว ตัวเดียวครับ ตัวนี้ด่างจักเส้น 6 เส้น 6 เส้นก็ถืกตัวใหญ่ครับผม แต่นานๆมันสิถืก เอ้ย
พันกับคนเนี่ยรถ
โอ้ย
นี่เดือดสิ
ถ้าถืกบกเป็นโลนี่ ลางเทื่อกับ 10 กว่านาทีเด้อ จังสิปลดได้ ด่างอยู่ห้องก็มีครับ แต่ยังบ่ทันได้เอาลง เพราะเป็นด่างใหม่ยังบ่ทันได้ลงมือครับ ยามใดได้มานอนเขื่อนพุ้นล่ะ อู้ นั่น นั่น โอ้ย พันอุ้มหลุมเลย ตัวเดียว โอ้ย คือพันคักพันแน่แถวพันนี่ ตัวเกือบซ้ำกันครับผม ตัวนี้น้อยกว่าน้อยหนึ่ง พันคักพันแน่ละบาดนี่ ด่างก็ได้ <laughs> นี่ล่ะ ขามันพันจังซี่ซ่างซ่าง <laughs> ด่างบ่มีตีนนี่ โอ้ย บ่มีลูกตะกั่วเนี่ย คันได้พันเนี่ย โอ้ย บ่ต้องเว้าถึงพี่น้อง
เป็นหยัง
เอา
เฮาเก็บ ผู้เก็บเป็น
แม่น
เก็บบ่เป็นติ
ไปลุ้นนำกันครับผม ห่านอีกตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ ใสงามอยู่ อู้ น้ำแตกผากๆ เลยครับ ส่ำฝ่ามือครับผม โอ้ย ปลดม่วนเนาะ ด่าง 6 เซน 7 เซน มันบ่ติดหลายครับผม ติดพอแต่ปลาอยู่ คันด่างถี่นี่ โอ้ย ปลดยาก ตัวหนึ่งครับผม นี่ด่างซิ่ง อันนี้ด่างซิ่งครับผม อันอีกตัวหนึ่งปลากา อู้ โอ้ ปลดง่ายแล้ว ดังแต่ขวก มีแต่ตาด่างละบาดนี่ ตัวหนึ่ง ปลากะมังวะ เออ ใส่งามๆ อยู่ครับ ไปลุ้นไปชมกันต่อ ยังติดยัง หอย หอยเน่า นั่นนะ ปลาหมอสี <coughs> ขออภัยพี่น้อง ลงน้ำอากาศเย็น เสมหะกะสิหลาย <laughs> โอ้ ตัวงาม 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 ปลาสร้อย ตัวนี้ตัวงามกว่าหมู่ ตัวกำลังพอดีเลยครับ 3 นิ้ว อ๋อ โชว์ดู โชว์จักหน่อย โอ้ อันน่ะ หมานแล้ว หมานตั้งแต่แรกเลยพุ้นล่ะครับ เอ้า ยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่ปลากา มับเข้าให้ มันมีอีกตัวหนึ่ง กะมัง ปลาเก้งบ้านเฮาหั่นล่ะพี่น้อง
ดูบนละอัน ปลาเอาอีแป้ง แต่ว่าตัวเดียว
ไปครับ หลุดไปเรื่อยๆ ด่างซิ่ง ด่างซิ่ง โอ้ ตัวงามอยู่ กะมัง โอ้ เกือบ 4 นิ้วครับผม ตัวบ่ใหญ่ปานใด กำลังพองามครับ สี หมอสีตัวหนึ่ง ปูนนะ ปูน อู้ เริ่มสิติดหนาแน่นแล้วครับ เฮ้ย
ว่าอีก
ด่างเจ้าของซื้อเนาะ เออ นั่น นั่น ฮะ ปลาหลุดบ่ นี่มันหลุดมันก็มาถืกหม่องนี้ละ ห่านนะ ตะเพียน
ตะเพียน นั่นนี่ นั่นก็ตะเพียน
นี่ก็ตะเพียนคือกันครับผม
อันนี้แยกแน่นอน
พูนอีกตัวหนึ่ง
สั้น
นั่นนะ เอา เฮ็ดเอาบาดนี้ กินส่ำใดส่ำหาปลา หมายเขื่อนแม่ประจันเด้อพี่น้อง มาโลด ดักได้เบิดครับ นี่ตัวหนึ่ง พอได้กินครับผม ผู้ลางคนมาดักข้ามคืน หาเบิดคืน ได้ขายพุ้น เที่ยวละ 50-60 โลครับ คืนหนึ่ง คืนหนึ่ง อันนี้บ่ได้เว้าตั๋วเลยนี่ โอ้โห ปลาขาวอีไทย หรือปลาปากนกเขา ปลาปากนกแก้ว อันนี้ก็ปลาตะเพียน สองตัวติดๆ เลยครับ ปลาปากนกแก้ว คนไทยเขาเอิ้นปลาปากนกแก้ว ไทยบ้านเฮาก็ปลาขาวอีไทย
นกเขา แซ่บนะ
ห่วย ก็บ่เห็นดิที่ได้อยู่เทิงสะพานนั่น
เออ เรื่องนี้ก็ตัวใหญ่
เอ้ย ส่ำฝ่ามือพุ้น ไข่ยงตองอยู่ปื๊ด ตอนนี้ลงบ่ได้ หนาแน่นแฮง <laughs> บ่มีหม่องลงเลย
อันว่าอีโต
แม่น
โอ้ ขาดไปแล้ว
นะ เรียบร้อย สองตัว สอง พี่น้อง สอง ตะเพียนมา
เพียนกับกะมังมั้ง
ตะเพียนกับกะมังครับผม สองตัว ง่ายๆ จบ มันสิมีอีกบ่นั่น มันสั้นก็บ่ลง สิย่างข้างๆ ดอก <laughs> ลงไปจังได โทรศัพท์เลยนี่
ซื้อแบบมุดน้ำเลย
ห่วย แฮงแต่บ่มีเงินซื้ออยู่ หวบลงไปนี่เบิดแท้ๆ ล่ะ เพิ่นน่ะ ดิ้นปัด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 อยู่พี่น้อง พอได้กิน พอได้กินอยู่สองสามคาบพุ้นละ มื้ออื่นเช้าอีก แต่มื้ออื่นเช้าคือสิบ่ได้อยู่ปลดนำเพิ่นดอก เพราะว่าต้องไปเฮ็ดเวียกครับผม คืนนี้ก็ไปแล้วล่ะ เพราะว่าเฮ็ดเวียกตี 5 <laughs> เฮ็ดเวียกภาคแรกตี 5 ภาคสอง 6 โมงครึ่ง 7 โมงครับผม มื้ออื่นก็บ่ได้มาปลดนำเพิ่นดอก เดี๋ยวสิเที่ยวมาหาเพิ่นอยู่ยามแลง มาขออยู่ขอกินไปซั่นละ ตะเพียน อีกตัวหนึ่งแล้ว ส่วนหลายจะมีแต่ปลาตะเพียนเนาะ กับปลากะมัง ปลาแบบธรรมชาติเฮาก็มีครับ แต่ว่ามันบ่ค่อยถืก บ่ค่อยติด ส่วนหลายมีแต่ปลาปล่อย นี่อีกตัวหนึ่ง ปลาขาวสร้อย ตัวงามๆ เลยครับ เนี่ยมักแต่ปลาจังซี่ล่ะ
ติดปากเนี่ย
ตะกี้ อู้ มาเอาเนาะ หลายคัก
โอ้ ติดตะกี้นี่ โอ้ เป็นพวงเป็นพวงเลย
พวงละสี่ พวงละห้าพุ้น
หัวเดียวจนเอาบ่เบิดละ
เดี๋ยวนี้คนฮู้จักหม่องหลายก็เริ่มร่อยหรอครับผม
แล้วตะกี้เฮามาใส่ข้าวเดียวก็ได้กินเนาะ
แม่น พูน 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 ทางพูน เออ นั่นนะ นั่น นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง ตะเพียน
ตัวงามเลยเว้ย
เฮ้ย ตัวงามอยู่
โอ้ มึน
มึงก็จับเถอะวะ เอาละ ปลดแบบง่ายๆ ว่าดางเจ้าของซื้อดอก บ่แม่นผู้อื่นซื้อดอก บ่ได้ไปยืมเขามาดอก จัดโลด นี่ตัวหนึ่ง
มื้อเช้าน่าสิถูกหลายนะ
แม่น
คิดว่า
โอ้ เสียดายมื้ออื่นเช้าบ่ได้อยู่นำ คันได้อยู่นำเนี่ย ป๊าดโธ่ คือสิคัก ไปเรื่อยๆ ครับผม ห่างแล้วครับบาดนี้ ห่างหรือสิสุด เอ้า หม่องหั้นถืกเอา ถืกเอา หม่องนี้คือเงียบกริบแท้ ปลามันแล่นหม่องเดียวติ อู้ นั่น อู้ เว้าบาปเหาะ ปลา อู้ ตัวงามแท้ปลาสร้อย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งหนวดเพิ่น โอ้ ตัวบักอย่างงามเลย จกจกนี่ ปลาโจกเด้นี่ แม่น ถ้าจกนี่ปลาโจก นี่ล่ะเขาเอิ้นปลาโจกอะนะ จบจบ ผมหว่านได้ตัวละ 6-7 ขีดพุ้นเด้ ผมหว่านแหได้ กะมัง โอ้ย เหยียบปลา
เหยียบปลา
เออ เหยียบถึกหางไปซ้ำ อู้ นี่หลุมปลานิล อู้ หลุมบักใหญ่หนึ่ง
เดี๋ยวมันติดเรื่องเสา เหยียบปลาอีกอะ
<laughs> เหยียบปลา ย่างๆ ก็เหยียบปลาเลยพี่น้อง
ปลาบ่
ปลาบ่ โอ้ย ไม่
ปลาของ
อู้ หม่องนี้สอง นี่อีก หม่องนี้อีกหนึ่ง เป็นสามพี่น้อง โอ้ นี่อีกตัวหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง
สุดนี่แหละ มันก็พูด
มาเอาตัวนี้ จับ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 อยู่นี่ มันทาเลย จับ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  มาเอาแต่แม่มันวะ <laughs> สุดนี่แล้ว ไปต่อทางใด
พูนสุดพุ้น
ตัวนี้สุดไปนี่
ตัวนี้สุดนี่
สุดนี่ ตัวนี้สุดแล้วครับ สุดปากแล้ว เดี๋ยวเฮา
นี่ดิ
ไปรอชมคลิป 2 กันผม เดี๋ยวคลิปมันสิยาวโพด พอใส่ไว้ละ หลายปากหลายหัวแฮง คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดซับสไครบ์กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมนำคันคายชาแนลและทีมงาน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับ ถ้าชมคลิป 2 ครับผม สวัสดีครับ